โดนเลยเรา
อย่าจับผม อย่าจับผม
เหี้ย
เชียร์ขาไม่แตะพื้นขาไม่แตะพื้นอโย
<chuckles>
ปล่อยเลย
เอ้ยผมยังไม่เกี่ยว
เฮ้ยคุณไม่ต้องชูมือเลยนะเอาจริงอ่ะมันกระโดดได้นะ
วันลาวอะ รอบเดียว
แปด
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณท็อปถ้ากิดไปด้านนั้นมันรอดนะเนี่ย
กูเน็กเวย์
เออ มันพลาด มันไปด้านนั้นได้นะ
อี
เฮียไปด้วยกันไปได้ไกลตามฝันหาเกาะแคนดี้ เชี่ย
เหี้ย
เฮ้ย
เออ ก็ได้นี่โดนเลย
ไม่โดน
ยิง
เกิดไม่ออก
อาเราโดดมาให้มันเบี่ยงมาฝั่งนู้นเลย อ่ะพี่แจงรอก็ได้
วิ่ง
อุ้ยพี่แจงผ่านแล้ว <chuckles>
ตรงแน่เลย
หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสอง
ไอ้เหี้ยนี่มึงอย่าเพิ่งจับก
หนึ่งพันสาม
ู
หนึ่งพันสี่
อือฮึ
หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองไม่เลยไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่พอไว้นี่หว่า
โอ้ยกู
เหี้ยขนาดนี้สองคนจริงจังอีกสี่คนทำอะไร
ดึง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 พี่แจ๊ดดึงพี่แจ๊ด
ช่วยได้ปะ
ไม่ใช่ดึงผมมันดึงพี่แจ๊ด
ไอ้เหี้ยดึงกันไปทอดๆนะ
ไปแล้ว <chuckles>
ไป
มามาเพิ่มวงสวิง มาเลย เราว่ามันหนักไปนะ
อ๋อ
<laughs>
ได้แล้วเว้ย
ว่ามันหนักไปนะคารามูเพิ่มน้ำหนักนี้
อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงดึงแล้วโยกสร้างโมเมนตัม
เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยจับ
หนึ่งหนึ่ง
ข้างออกข้างวิ่งออกข้างวิ่งออกข้างวิ่งออกข้าง
ไม่เป็นไร
ร้อย
วิ่งออกข้างวิ่ง
ลวกลวกลวก
ไอ้เหี้ย ไปไป
ไม่เป็นไรเกิดใหม่ตรงนี้ละ
โอเคเดินจบท่าไหน
<chuckles> ขอปีหน่อยนะ
แป๊บนึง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 
จับมาจับมือจับมือข้างนึงดึงดึงขึ้นไปเออดึง
แป๊บนึง
เออไม่สามารถต่อต้านฉันได้
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้ไอ้จับพื้นสิวะไอ้แกะมือแกะมือ
จับจับหัวกูหน่อย
มึงดูไอ้โยเกิร์ต
เฮ้ย
จับหัวกูหน่อย
มาดิ
ปล่อยผม
ดึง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 
วิ่งอยู
ไปลง่ลาวาไม่บนโด
ดึง
เออ
เออ
นเผาไอ้ผมค้างหรือเปล่า
พี่แจ๊
ไม่ได้
จับมือจับมือ
จับมือฉันไว้ไอ้เหี้ยมันปีนกู
ไอ้ จับมือจับมือ
สวยจัง ไอ้มา มามามาเราจะช่วย
จับหัวจับหัว
ถึงไหมถึงไหม
โดด
ก็เรา
โอ้ยมันโดนสองต่อโอ้โห
หนึ่งสองสามโดด
มันแกว่งโยกมันแกว่งโยก ถึงเหรอ เอ้ยเท่ นั่นแหละนั่นแหละตาย
จัดจับ
ไอ้โก้
จับไว้จับไว้จับไว้จับขา
มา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 ช่วยมาช่วย
มันแรงเหวี่ยงมันมีผลวะเฮ้ยเหมือนจะมีวะ
เอาอะไรเวียนอะไรเวียนอีกอีกวีนึง
เฮ้ย
เออ
อีกวีนึง
เอ้ยกูกู
ไม่
เดี๋ยวได้อีก
กูช่วยอยู่
ได้เราเมื่อไรจะผ่าน
อีกวีนึง
เฮียดับเบิลยู
ไป
เอ ดี มันมีแรงมันมีแรง
มันมาแล้ว
เฮ้ย
ไก่ผีสิง
เรามองบูข้ามาเพื่อทดลองกับท่าน
เอ้ย
เออเอาเวงเยอะเวงเยอะจัง
เอ้ย ดับเบิลยู เอ ดีแกว่งได้แกว่งได้
เวงเยอะ เออแล้วมึงเชื่อกูนะมึง
เฮ้ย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 
ที่กูจับแล้วก็ล่วงกูจับแล้วก็ล่วงแน่เลยเยอะ
แต่มึงจะบอดี้บล็อก
เ
ไม่จับ
เอ้ยน้อง
จับผมว่า
เอาดูดูเอาดู
ช่วยพี่แจ๊หน่อย
จับผมว่า
เชี่ยว่ะ
จับ
ข้าเกลียดท่าน
ชิดสุด
ไอ้ไอ้ทองเป็นพันล้านทองนี่
เชี่ย
ยี่ตัวมันลื่น ตัวมันลื่น
ไอ้ก็ได้ก็มาช่วยกูก่อนเนี่ย
โอ
เอ้า
้
ไอ้เหี้ย
กูหลงจะบอกว่าอย่างเงี้ย
ต้องกูไม่
โอ้ยโอ้ย
แต่ละเดียว ไอ้แม่จีมึงก็จับกูก่อนเออ เดี๋ยวนะแจนปล่อย
พี่จันปล่อยพี่จันปล่อยเดี๋ยวไอ้เจเจมจับ
แจนปล่อยแจนปล่อย แจนปล่อยจับกูทำไม
ไอ้ไอ้เหี้ย
ตามขึ้นมาเนี่ย
ดึง
ไหนท็อปไหนท็อป ไหนท็อปเจ๊
ภาพที่ผมเห็นโคตรเหี้ยเลยอะ
นี่แจน
ไอ้เหี้ยเจเจไม่ตอบพี่โทนี่อยู่ไอ้เหี้ยสัตว์พีเลย
เฮ้ย เดี๋ยว มันมันมีวิธีเตะเตะตัวโยเกิร์ตลงไปเตะเตะตัวโยเกิร์ต
กูไม่ไหวแล้วโอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ได้ช่วยด้วยขากูจุ่มลาวาไปครึ่งนึง
ไอ้ ไอ้ ไอ้ตายเหมือนกันนะ
ข้าเกลียดท่าน
ตายไปแล้ว
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอะไร
เออ
กูดึงอยู่
ดอก
ดี
ดอก จะเสียหนึ่งหรือเสียสาม
เหี้ย
ฝากที่เหลือด้วยเอ้ยขึ้นมาวะโอ้ไม่ขึ้นแล้วฝากที่เหลือด้วย
ยื้อไม่ไหวแล้วนะ เออ
เอ้ยโอ้โหกูเรียนนิ่งแล้ว
อย่างนี้เยอะ
เหี้ยผ่านมาได้รอบหนึ่งแล้วดิ
เออไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวโดดเอง
อ่า เดี๋ยวดูโดดเอง
หลังลงลาวาเลยร้อนเลย
เฮ้ยลูกแดง
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มึง
เยี่ยพี่ตัวนี้ต้องมีชีวิตรอดต่อไปนะพี่
เหี้ยป่วย
เฮ้ย
เหี้ยฟ้าหรือแดงฟ้า
อะไรนี่คืออะไรเนี่ย
เออ
หรือแดง
ว่าจะได้
ผมว่าสีแดง
โอ้ยมัน กูจะเข้าได้แล้ว
เชี่ยเหมือนบ้านผีปอบไง
เหี้ย
เออเข้าเข้า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยสามคน
แล้วเข้าแล้วโอ้
เหี้ย
เอาเฮียลูกมันกิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวว่าเราสองคน
เอาเดี๋ยววิ่งตามไปแล้วกัน
เอา เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อน
โอ
โอ้ย้เหี้ยโอ้ยใจเหยียบหัวกู
เราไอ้เหี้ยเราเร็วไอ้แต่ วิ่งวันกู
เหี้ยมึงก็กระโดดไอ้เหี้ยหลุด
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันก็อยู่ในลูกกอล์ฟ
เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน
เชียเชียเชียลงโพชิงกิโพชิงกิ
เที่ยวเที่ยวบัตรโนโลบัตรโนโล
เอาเอาเหี้ยกูดูว่ามันจะ
กระโดดไปนะ
เอา
คุณก็ไปหาปืน
เอา เอา อ๋อไม่กระจก
เหี้ยโอ้โห อย่า
โอ้ยเฮ้ยกูยิงปืนใส่ตัวเอง
เอ้ยโดนแย่ง
มึงกดน้ำไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยคอนคอนนิวเคลียร์
ยิงไม่โดนหรอก
เม
นอกไป
เมลีอาวุธเมลี
ไอ้เดี๋ยว
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยปืนกูยิงไม่ออกหรือไงวะยิงดิ
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย
เม
ยิง
แล้วแจนแม่ง
ลีอาวุธเมลี
เอาว่าได้คิดนะปะ
มีก็มี
เปโตรปะทุนุม
แจน แจนแม่งยิงเลเซอร์ไอ้ยิงบาซูก้ารัวๆเลยไอ้เหี้ย
กู เอ่อกูกูจะคาถาเป็นมัน
มึงโดนยิงบ้างไม่ได้ปืนกูมีลูกไม่ได้ไอ้เหี้ย หรือมันออกแบบมาให้ฟาดปะ
อยู่นิ่งๆกูจะฟาด
ยิงได้มันยิงได้
อยู่นิ่ง
เดี๋ยวผมขอลอง
เอ้ย ไอ้เหี้ยปืนกูมีลูกกูบอกแล้ว
อ๋อ คือปืนอ่ะเวลายิงอ่ะคือคุณปล่อยปุ๊บมันจะยิงไปตรงนั้นเลย
มีเป้าอยู่อ่ะพี่มันจะหัน
ๆอุ้ย
นี่ไป
โอ้
โอ้
ใช่
คุณแหลกเลย
โห ตัดหูกูเมื่อกี้
คุณแหลกจังวะ
ทำไมมันแหลกจังอ่ะมันควันอะไร
รีคอยไม่เปิดปืนกูสะบัดหายไปเลยในน้ำอ่ะ
ฟาด
แสดงว่ามีคนอ่ะ
ฟาด อืม
ปืนไฟเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ฟาดจริงด้วยไอ้สัสนะ
โอ้ยเหี้ยกูปิวตกไปเลย
ไม่อ๋อเพราะอาจารย์ใช้ค้อนไฟฟ้ามั้ง
มาสุ
อ๋อ
นี่
ยิงยังไงวะ
มึงเฮ้ยมึงถือบาซูก้ากูถือคนถือบาซูก้า
อะไรของแจนวะ
ยิงไปเลยคนถือคนถือบาซูก้า
ไอ้เหี้ยเลนเซเวอร์แทงตัวเองตายไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรที่เป็น
โอ้ยมันยากเลยแบบจับคนถือบาซูก้าทีนึงอ่ะ
ทำไมอยู่ๆมัน drop drop จังเลยอ่ะ
เฮ้ยยิงยิงอย่าอย่าอย่า
ไอ้เหี้ย
ยิง
ไม่ใช่ใจ
ไอ้ตัวเองตาย
ไอ้เหี้ยเลเซเบอร์ตี
มีมีแบบหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยกูหันแล้วพีจีใส่ตัวเองกู
ต้องดู เปลี่ยนเป็นแบบก็ได้พี่มันแหลกมากเลย
ได้ได้ได้
เกี่ยว
ไอ้เหี้ยหยิบดาบหรือว่าหยิบดาบหรือว่าปาดไปได้ก่อน
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
อาพีจีกูเกี่ยว
อย่าอย่า เอาไอ้ไปได้ไปปาดตัวเองตายไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ย แล้วทำไม ไอ้เหี้ยกูตาย
เอาหน้าเออเดี๋ยวหาด่านใหม่ให้
โอ้โหเฟรม
หาด่านไป
ตก
มันมันมีด่านคันตะเบาที่ผมจำ
ตะกุด
มาเล่นกับเรา